บัตรคนจนกรกฎาคม 63 นะครับ เหลือสวัสดิการอะไรบ้างนะครับ หลังรับเงินเยียวยาแล้ว 3,000 บาทนะครับ ไปอ่านกันเลย นอกจากเงินเยียวยา 3,000 นะครับ ผู้ถือบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ยังเหลือสวัสดิการอะไรบ้างที่จะได้รับ ในเดือนนี้เลยนะฮะกรกฎานี้นะฮะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังเลยดีกว่า เพราะว่ามันจะ ยาวนิดนึงกับ ผมเคยสรุปไว้บ้างแล้วนะ ก็คือไม่ได้เรียกว่าสรุปดิเรียกว่าเคยอ่านให้ฟังบ้างแล้ว มันเป็น เหมือนจะเป็นข่าวเก่าหรือซ้ำด้วยนะ แต่คราวนี้มันสรุปของเดือนนี้ไง เอาเป็นว่า 3,000 นะฮะล่าสุดนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้รับการเยียวยาเลยนะฮะ ก็จะได้รับ 3,000 ส่วนคนที่ได้รับเยียวยา 15,000 นะ ก็มารอ เงินนะฮะ เงินเข้านะครับ ก็จะมีชัดๆเลยก็จะเป็นวันที่ 15 นี่แหละนะฮะรอวันที่ 15 กรกฎาคมนี้นะครับ เพราะว่าจะเป็นเงินภาษีคืนให้นะครับ เกิดจาก การใช้บัตรสวัสดิการของ บัตรสวัสดิการคนจนนะครับ บัตรสวัสดิการนะบัตรคนจนนะครับ ใช้จ่ายแล้วจะคืนภาษีให้นะครับ สูงสุดไม่เกิน 500 บาทนะครับ ที่แน่ๆก็ จะได้เงินภาษีคืนเป็นค่าขนมเป็นค่ากับข้าวอีกเล็กน้อยนะครับ คงได้กันแค่นี้แหละครับ ส่วนวันที่ 18 นะครับเดี๋ยววันที่ 15 นะ วันที่ 15 เป็นเงินที่อยู่ ในบัตรนะครับ สามารถถอนเป็นเงินสดได้นะ ก็ไปกดในตู้ได้เลยนะครับกดที่ตู้ ATM ออกมาได้หรือเอาไปใช้จ่าย ซื้อของได้เช่นกันนะครับ ตามร้านธงฟ้านะครับ ส่วนวิธีกดเงินออกมาเดี๋ยวผมทำคลิปเพิ่มให้นะครับ ว่าวิธีใช้ตู้ทำยังไงนะครับ ใช้ตู้เพื่อกดเงินสด แล้วก็ วิธีการตั้งรหัสใหม่หรือ password ใหม่นี่นะฮะเพราะบางคนไม่เคยกดเช็คเงินเลยนะฮะก็จะลืมรหัสบ้าง แล้วก็ตั้งใหม่หมดได้ครับ มีวันที่ 18 นะครับ วันที่ 18 ก็จะเป็น เรื่องของส่วนลดค่าน้ำประปานะครับ อันนี้ ผ่านเลยดีกว่านะฮะ กับ เรื่องของ ค่าไฟด้วยนะครับ ก็คือใช้ไม่เกิน ค่าไฟนี่ใช้ไม่เกิน 230 บาทนะครับ ยังไงก็ต้องจ่ายก่อนนะครับ จ่ายไปก่อนแล้วก็เงินจะได้คืน นะฮะ วันที่ 18 นะครับ จะได้คืนนะครับ ค่าน้ำก็เช่นกันนะครับตามหลักเกณฑ์ครับ เงินพิเศษเข้าบัตรวันที่15ของทุกเดือนก็จะเป็น ชัดๆสำหรับ กลุ่มผู้สูงอายุนะครับที่จะเป็น50 บาทถึง100 บาทนะครับ ตามเกณฑ์นะครับ แล้วก็จะให้ยาวต่อไปจนถึงเดือน กันยายนนะครับมาตรการช่วยเหลือนี้นะครับ สรุปสั้นๆแค่นี้เลยครับ นะฮะ หวังว่าท่านคงจะได้ติดตามข่าวเก่ามาแล้วนะเพราะผมสรุปแล้วปุ๊บคุณก็จะได้เข้าใจง่ายเลยนะฮะว่าผม พูดอะไรเท้าความถึงข่าวเก่าของเรื่องอะไรนะฮะ กรุงเทพธุรกิจเขียนนะครับเจมคอม สรุปให้นะฮะขอบคุณครับ